ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับช่วงแรกเปิดประเดิมเวทีด้วยดีกรีแชมป์ทั้งสองคนอย่างเต้ยจักรินที่วันนี้ครับโชว์ลีลาและก็ความสามารถได้ล้นเหลือซึ่งได้เป็นลูกทีมโค้ชเบิ้ลเพชรสีแดงและก็บิ๊กทศพรเปลี่ยนสไตล์โชว์ความแตกต่างซึ่งก็ถูกใจโค้ชก้องและได้เป็นลูกทีมเพชรสีน้ำเงินตามที่ต้องการทำให้ตอนนี้ครับทั้งสองโค้ชได้ลูกทีมไปเพิ่มทีละหนึ่งคนช่วงนี้มาลุ้นกันครับว่าแชมป์คนต่อไปจะโดนโค้ชคนใดชิงตัวได้สำเร็จรับชมกันต่อได้เลยครับ
ไปพบกับศิลปินคนต่อไปครับ
เป็นไดเนาะขึ้นบ้านใหม่สบายดี
แบบไม่มันก็สิเมาแห้งเนาะต้องฟังผลเนาะ
โอ้ไอ้นี่ก็โลไว
โปรดเถิดดวงใจมิใช่ห้ามห่วง ถ้าหอบรักมาเพื่อลวง แม่พุ่มพวงไปลวงที่อื่น
มีใครไหม
บอม
เจ้าของบ้านชาย คล้ายๆจะยังไม่ฟื้น ให้เขาพ้นความคมขืน ต่อมารื่น ค่อยมา ลวงใหม่
สมเสย
อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้าประกาศให้คนรู้ว่า บ้านนี้นะมิใช่ อกหัก เพื่อมีสาวใด คนไหนโอนใจมอบรักอ่านไปแล้วคงประจักษ์ ว่าคนอกหักเกลียดนักคนลวง ด้วยถูกคนรักหักอกเป็นแผล เจ็บแสบหัวใจแทบแย่ พี่เจ็บแผลจนน้ำตาร่วง อ่านกันเสียทีไปนี้ห้ามคนหลอกลวง บ้านนี้จะได้ไม่ห่วง ว่าคนลวงเข้ามา รังแก บ้านนี้มีชายใกล้ว ไว้ชีวา ประคองหัวใจโดนผ่าหยอดน้ำตาแทนยาใส่แผล ดังเสือลำบากโดนขวากปักอกติดแจ ใครๆเขาก็ไม่แล นอนเลียแผล สะอื้น โปรดเถิดดวงใจมิใช่ ห้ามห่วง ถ้าหอบรักมาเพื่อลวงแม่พุ่มพวงไปลวงที่อื่น เจ้าของบ้านชาย คล้ายๆจะยังไม่ฟื้นให้เขาพ้นความขมขื่นต่อมารื่นค่อยมา ลวงใหม่ โปรดเถิดดวงใจไม่ใช่ ห้ามห่วงถ้าหอบรักมาเพื่อลวง แม่พุ่มพวงไปลวงที่อื่น เจ้าของบ้านชายคล้ายๆจะยังไม่ฟื้นให้เขาพ้นความขมขื่นต่อมารื่นค่อยมา ลวงใหม่
น้องบอมบอมบี้นะครับสวัสดีครับสบายดีนะ
สบายดีสบายดีเด้อ
โอ้อันนี้เขาคือดีกรีแชมป์วัยรุ่นจากไมค์ทองคำ3วัย
ครั้งที่สอง
ครั้งที่2นะครับผม
บอมบอมบี้หนุ่มสปป.ลาวผู้ทำตามฝันจนประสบความสำเร็จจากการแข่งขันจนสามารถคว้าแชมป์วัยรุ่นจากไมค์ทองคำ3วัยครั้งที่2และปล่อยผลงานซิงเกิลแรกอย่างมองอ้ายแผงยังเบิ่งแงงไว้ทาบอซึ่งได้รับผลตอบรับและก็กลายเป็นที่รู้จักทำให้เขาครับมีงานแสดงคอนเสิร์ตในหลากหลายประเทศและยังเคยเป็นหนึ่งในสมาชิกเพชรตัดเพชร3สีซีซั่น3ในฐานะลูกทีมของเพชรสีเหลืองของโค้ชลำเพลินซึ่งเขาก็ได้โชว์ความสามารถที่เด่นชัดเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเอาไว้แล้ว
ได้แชมป์มีโอกาสได้มาร่วมรายการเพชรตัดเพชร การตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่าได้รับประสบการณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างกลับไปพัฒนาตัวเอง
ครับ ครับผมเมื่อครั้งก่อนนั้นอยู่สีอะไรลูก
อยู่สีเหลือง
อ๋อแสดงว่ายังไม่เคยอยู่กับโค้ชก้อง
โดย ยัง
หรือว่าโค้ชเบิ้ลเลย
โดย
นะก่อนมานี่มีอยู่ในใจไหมอย่าเพิ่งบอกชื่อนะมีอยู่ในใจไหม
มี อยู่ในใจ
เขาคนนี้ลักษณะเป็นยังไง
ตลกหน่อยนึง
โอ้เดายากเลยตลกทั้งคู่เลยอ่ะ
โอ้ทั้งสองเลย
ตลกทั้งคู่เลย
เดี๋ยวเราฟังคำเฉลยดีกว่า
แต่เหมือนอโนตจะรู้ตั้งแต่แรกๆที่เห็นเงาเลยฮะ
แล้วบังเอิญเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบมาก ผมก็เลยใครก็ไม่รู้ผมเลยกดคนแรกเลยแต่ฟังที่แรกเหมือนมนต์สิทธิ์คำสร้อยเหมือนกันนะในความรู้สึกของผม
ครับ
ผมก็คิดทบทวนก่อนกด มนต์สิทธิ์เขาเคยได้แชมป์อะไรวะ แชมป์การใบ้หวยมันก็ไม่มี
โอ้โหแชมป์ใบหวยด้วย
เราก็เลยกดเลยเพราะชอบเพลงครับ
ครับ แม่สู่แล้วครับจำได้ไหมฮะ
จริงๆจำได้ค่ะแม่ต้องบอกบอมว่าเพลงคนอกหักพักบ้านนี้เนี่ยเพลงนี้เวอร์ชั่นของบอมที่ออดิชั่น โอ้โห มันแซ่บมันนัวลูกรสชาติอร่อยและแตกต่างมาก มันรู้สึกแบบโอ้โหร้องได้เพราะขนาดนี้เลยเหรอ วันนี้แม่อยากบอกโค้ชเบิ้ลแล้วก็โค้ชก้อง ไม่รู้ละถ้าเป็นแม่แม่จะต้องแย่งเอาศิลปินท่านนี้มาอยู่สีของตัวเองให้ได้
ให้ได้ นะครูครับ
ครูเดาไม่ออก ต้องยอมรับเสียงบอมตอนนี้ มันมีลูกแหบเข้ามาปนเยอะน่าจะมีงานเยอะด้วย นะครับมันก็เลยได้เสียงที่แปลกออกไปแต่รู้ว่าร้องเพลงเพราะ แล้วก็ร้องเพลงสายันสัญญาแต่ว่าร้องเป็นตัวเอง มันดีมากเลยนะลูกเวอร์ชั่นที่ร้องเมื่อสักครู่นี้ มันพร้อมที่จะถูกคนพูดถึงได้เยอะเลยครูว่ากับโค้ชวันนี้เนี่ยมันเป็นกลางมากๆเลยตั้งแต่ร้องมา3คนเพราะบอมยังไม่เคยอยู่แดงหรือน้ำเงินพร้อมที่จะไปอยู่กับใครก็ได้หรือโค้ชจะเลือกชิงตัวก็แล้วแต่ครับลองดูครับ
ครับผมโค้ชเบิ้ลครับทำไมเขาควรไปอยู่เพชรสีแดงครับ
ก็ด้วยร่องเสียงของบอมเนี่ยเป็นอะไรที่พัฒนาได้ง่ายมากครับ ซึ่งเวลาที่ผมสอนคุณในลักษณะร่องเสียงแบบเนี้ยมันเหมือนได้ใช้ไอเดียในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แล้วซึ่งซีซั่นนี้ผมว่ามาเป็นแชมป์มาชนแชมป์ครับ มันจะไปปะละเลยไม่ได้มันต้องวัดกันที่ดีกรีแชมป์ของนักร้องและก็ตัวของโค้ช แต่ก็แล้วแต่น้องครับแต่พี่ก็อยากได้ครับผม
พี่ก้องล่ะฮะ
บอมบ่ต้องสะบัดตูดกับเวลิกูดหัวใจอ้ายครับมาอยู่กับอ้ายลูก
เอาละครับ
สั้นๆแต่มีความหมายกองว่า
เอาที่พูดตั้งนานไม่มีความหมาย
อ่ะ
โอเคโอเคงั้นเขียนชื่อไว้เลยแล้วกันลักษณะนี้ดูตาแล้ว
เอาแล้วนะโอ้โห อยู่ที่เขานะฮะพร้อมนะฮะ
พร้อม
บอมเลือกใครครับ ใครครับ
บอมก็เลือก โค้ชเบิ้ล
โค้ชเบิ้ลเอาโอ้ย
มาจนได้
เรียกโค้ช
โค้ช ไปรับมา
ปวดใจปวดใจปวดใจลบก่อนลบชื่อก่อน
ลบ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 
<laughs> โอ้โห เขียนชื่อหรือยัง
มันเขียนแล้วบอมแบมแล้วพอไอ้นี่มีเนี่ยมันเขียนแล้วอะ
คือแบบว่าบอม ชื่นชมทั้งสองโค้ชเลยคือแบบว่า
คือรักทั้งคู่แหละแต่เหตุผลหลักๆที่อยากอยู่กับโค้ชเบิ้ลแหละครับเพราะ
ว่าอาจจะเป็นแนวทางเพลงแต่อาจจะมักคล้ายๆกัน เพราะว่าเคยเห็นผลงานของไอเบิ้ลหรือว่าโค้ชเบิ้ลเพิ่นฮ้องในแนวลูกทุ่งภาคอีสานประมาณนี้
นะครับผมอ่ะสรุปนะฮะ น้องบอมบอมบี้ไปอยู่กับเพชรสีแดงโค้ชเบิ้ลครับเชิญนะครับ
หายากนะ หายากนะที่แบบโค้ชจะแบบ ไม่พอใจแล้วก็แบบขีดชื่อออกแล้วก็เขียนแล้วแบบ
หลังจากที่ออดิชั่นผ่านไปเนาะความรู้สึกก็คือยังตื่นเต้นคือเก่าเพราะว่าได้พบกับคณะกรรมการทั้ง3ท่าน ก็เป็นความรู้สึกที่ ออกมาจากใจตัวเองเลยก็ยังตื่นเต้นคือเก่าในการเลือกเพลงครั้งนี้ผมพยายามฉีกแนวทางออก ไปจากลูกทุ่งให้มันเป็นลูกทุ่งภาคกลางหลายขึ้นที่เลือกเพลงนี้มาก็เพราะว่า ผมอยากให้คณะกรรมการเพิ่นจำเสียงของบอมได้เพราะว่าอยากหาให้เพิ่นเห็นถึงความสามารถของเราตื่มในอีกแนวเพลงหนึ่ง หลังจากที่ฮ้องคำแรกขึ้นเนาะบอมมีความรู้สึกว่าคนที่จำได้ก็คือแม่สุนารีเพราะเพิ่นจื่อท่าทางของบอมแดและก็ ในการยืนและก็น้ำเสียงของบอมนำ และคนที่จำบ่ได้ก็คือคุณครูสลาเพราะว่าเสียงบอมอาจจะแหบๆหน่อยนึง ครั้งนี้ก็คือโค้ชทั้งสองกดเลือกทั้งสองคนเลยเนาะ ที่บอมเลือกโค้ชเบิ้ลก็เพราะว่า แนวทางเพลงของบอมอาจจะตรงกันกับโค้ชเบิ้ลไปในทางเดียวกันหลายกว่า ฝากถึงทีมสีน้ำเงินซีซั่นนี้บอมอยู่ทีมสีแดงของโค้ชเบิ้ลเชื่อว่าบอมสิพาโค้ชเบิ้ลเป็นแชมป์ในซีซั่นนี้แน่นอน และเจอกัน
ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เด่นชัดขนาดนี้ครับก็ทำให้โค้ชเบิ้ลเนี่ยอดที่จะกดปุ่มเลือกลูกทีมคนนี้ไม่ไหวทำให้โค้ชก้องต้องใจสลายครับเพราะบอมบอมบี้ได้เลือกเข้าสู่การเป็นลูกทีมเพชรสีแดงเป็นที่เรียบร้อยทำให้ตอนนี้ครับเพชรสีน้ำเงินและก็เพชรสีแดงมีจำนวนสมาชิก5คนเท่ากัน